บทที่ 250 สายฟ้าฟาด หยุดเดี๋ยวนี้ ชายในชุดเกราะสีดำกล่าวตะโกนก้องไม่ให้เด็กหนุ่มเข้ามาใกล้ ทว่าเด็กหนุ่มเพียงยิ้มบางๆบนใบหน้าก่อนกระชับบังเหียนแน่นและบังคับให้อาชาของตนกระโดดขึ้นไปราวกับกำลังเหาะเหินข้ามไปบนกำแพงกว่าระยะ3จ้างงอ ช่างเป็นอาชาที่พิเศษนัก ทุกคนต่างก็ตกตะลึงไป ท่านผู้อาวุโสท่านคือเกาหลินใช่หรือไม่ เด็กหนุ่มกล่าวถาม แม้เด็กหนุ่มจะไม่ได้พูดเสียงดังนัก แต่เสียงของเขากลับนุ่มลึกก้องไปทั่วอากาศหนาวเหน็บ ความแข็งแกร่งของเขาทำให้พวกนักรบในชุดเกราะสีดำไม่กล้าหืออือ เมื่อเกาหลินเห็นชายคนดังกล่าวเขาก็รีบตอบอย่างกระตือรือร้นว่า ใช่แล้ว ส่วนท่านคือ ข้าคือผู้พิทักษ์คนใหม่แห่งหมู่บ้านกลางหุบเขา เอาละท่านเกาหลินเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ เกาหลินนั้นแสนจะสุขีเมื่อพบว่าเขาคือผู้พิทักษ์คนใหม่ ทว่า เขานั้นยังคงเด็กมากเกาหลินจึงอดไม่ได้ที่จะเคลือบแคลงใจ เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มเท่านั้น ถึงแม้ข้าจะไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของเขา แต่ข้าก็กลัวว่าเขาจะไม่สามารถต่อกรกับพวกนี้ได้ หวังว่านี่จะไม่เป็นการจ้างเขามาตายนะ เกาหลินเงียบไปครู่หนึ่ง ที่ด้านล่างของกำแพงเมือง เจ้าเป็นผู้พิทักษ์คนใหม่งั้นหรือไอ้หนู ชายหัวล้านมองขึ้นมาบนกำแพงอย่างโอหัง พวกข้าเป็นถึงนักรบแห่งหมู่บ้านโลหิตมังกรและมาที่นี่เพื่อเก็บค่าคุ้มครอง เจ้าเป็นใครกล้าดียังไงมาขัดขวาง ติงห้าวอดไม่ได้ที่จะย่นคิ้วเล็กน้อย เพียงแค่ดูจากการแต่งกายของชายกลุ่มนี้ อีกทั้งศีรษะมนุษย์ที่ห้อยอยู่ใต้คอม้า ติงห้าวอก็พอจะเดาได้ว่าชายกลุ่มนี้เป็นอย่างไร ข้ามีนามว่า หนึ่งดาบพเนจร และข้าเป็นผู้พิทักษ์คนใหม่ของหมู่บ้านแห่งนี้ ติงห้าวอแสยะยิ้มและกล่าวว่า เจ้าจะสามารถจำชื่อของข้าได้แน่นอน หนึ่งดาบพเนจรงั้นหรือโอหังนัก ชายหัวล้านเยาะเย้ย แต่แล้วกลิ่นสาบเลือดก็พลันลอยมาแตะจมูกของติงห้าวอ เขาย่นจมูกและมองไปยังชายหัวล้านในชุดเกราะ นี่เจ้าฆ่าคนไปงั้นหรือ 555 พวกเราก็แค่กำจัดวัชพืชเท่านั้น จะเป็นอะไรไปกับอีแค่คนสองคน บรรดานักรบเกราะดำรอบๆต่างหัวเราะตามชายผู้พูด และอีกเพียง5 อึดใจถ้าคนในหมู่บ้านกลางหุบเขาไม่สามารถจ่ายค่าคุ้มครองมาได้ ข้าก็จะกำจัดพวกมันให้เหี้ยนเช่นกัน สำหรับเจ้าการฆ่าคนก็คือการกำจัดวัชพืชงั้นสิ ติงห้าวอพยักหน้าเบาๆพลางมองไปที่ลูกศรในมือพวกเขาแล้วถามต่อว่า แล้วใช่เจ้าหรือเปล่าที่ฆ่าชายผู้นี้ ชายในชุดเกราะคนหนึ่งจ้องเขมองอไปยังติงห้าวอด้วยสีหน้าโกรธเกรี้ยว ก่อนจะตอบด้วยเสียงต่ำว่า ข้าเองทำไมหรือข้าเจาะคอของไอ้หนูสกปรกนั่นด้วยธนูของข้าเอง เขานั้นไม่สนใจติงห้าวอเลย แต่แล้วในตอนนั้นเอง งั้นเจ้าก็ไปตายเสียเถอะ ติงห้าวอยกมือขึ้นก่อนจะปล่อยลำแสงบางอย่างออกมาจากมือของตน แต่เมื่อมองดีๆเข้าลำแสงนั้นที่แท้ก็คือมีดบินที่แล่นออกมา ชายในชุดเกราะดำยิ้มเยาะและคิดว่า ก็แค่วิชากระจอก ไอ้หนูนี่กล้ามากนะที่เอามาใช้กับข้าคนนี้ เขาเอื้อมมือไปยังดาบของตนหมายจะคว้าขึ้นมา แต่แล้วมีดบินก็พลันเพิ่มความเร็วขึ้นราวกับสายน้ำที่สะท้อนแสงวิบวับจากดวงจันทร์ ชายในชุดเกราะนั้นมองไม่เห็นมีดบินในระยะสายตาอีกแล้ว แต่เขากลับรู้สึกเย็นวาบที่คอเขานั่งนิ่งบนอานม้าในขณะที่ดาบกำลังจะถูกดึงออกมาก่อนสะดุดอยู่เพียงความยาวนิ้วเดียวเท่านั้น อะ เออ เขาส่งเสียงอึกอักในลำคอ ทำไม เร็วนัก แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบร่างไร้วิญญาณของเขาก็ได้ร่วงลงจากหลังม้าเสียแล้ว มีดบินเล่มสีดำได้เจาะเข้าที่ลำคอของเขาอย่างไร้ปราณี เช่นเดียวกับวิธีที่เขาสังหารเด็กหนุ่มแห่งหมู่บ้านกลางหุบเขา ทั้งหมดนี่เกิดขึ้นในพริบตาเดียว นักรบเกราะดำคนอื่นต่างก็นิ่งอึ้งไม่สามารถช่วยอะไรได้ เนื่องจากยังคงตกตะลึงกับความสามารถของติงห้าวอ ยังไม่ทันที่พวกเขาจะทำอะไรสหายของพวกเขาก็หมดลมไปเสียดื้อๆ พวกเขาต่างตกตะลึง เจ้า กล้าดียังไง ชายหัวล้านเมื่อได้เห็นลูกน้องของตนตายไป ก็แข็นฟันพูดด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้ากล้าดียังไงมาฆ่าคนของข้า คนแห่งหมู่บ้านโลหิตมังกรเจ้าหมดวาระแล้วไอ้หนุ่มไม่มีใครช่วยเจ้าได้อีกข้าจะถลกหนังของเจ้าออกมาทั้งเป็น ชายหัวล้านเกรี้ยวกราดลูกน้องของเขาเข้ามาล้อมติงห้าวอด้วยม้าและจี้ไปที่เด็กหนุ่มด้วยอาวุธ อากาศรอบๆเต็มไปด้วยความอึดอัดและเหน็บหนาว ชาวบ้านที่ยืนดูอยู่บนกำแพงก็ตกตะลึงเช่นกัน แต่ติงห้าวอนั้นดูไม่แยแสเขากล่าวว่า การกำจัดไอ้พวกสวะแบบเจ้ามันไม่มีค่าอะไรเลย รังแต่จะทำให้มือข้าเปื้อนเลือดเปล่าๆไอ้พวกสวะจากหมู่บ้านโลหิตมังกร เจ้ามันก็แค่กลุ่มโจรกล้าดีนักที่มาอวดอ้างต่อหน้าข้า ข้าไม่รู้สึกผิดหรอกนะหากต้องกำจัดคนเลว ดังนั้นวันนี้ถือเป็นวันตายของพวกเจ้าแล้ว เขากล่าวกับนักรบชุดดำทั้ง30คน ท่าทีเช่นนั้นทำให้ชายหัวล้านโกรธยิ่งกว่าเดิม หมู่บ้านโลหิตมังกรนั้นไม่เคยเป็นรองใคร แต่ตอนนี้กลับโดนเด็กหนุ่มดูถูก แต่แรกนั้นเขาหวาดกลัวเด็กหนุ่มเล็กน้อย แต่ในตอนนี้ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ต่อให้เด็กนี่จะเป็นลูกเต้าเหล่าใครใหญ่โตมาจากที่ใด หรือเป็นศิษย์คนสำคัญจากสำนักใหญ่เขาก็ไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว เอาละขั้นแรกเราจะจัดการไอ้เด็กเวรนี่ก่อน แล้วค่อยฆ่าพวกชาวบ้านทิ้งให้หมด ชายหัวล้านกล่าวอย่างดุร้ายก่อนจะชักดาบยักษ์ออกมาจากเอว ระวังอาวุธของมันด้วย พวกข้าจะสู้และฆ่าเด็กเหลือขออย่างเจ้า ข้าจะทำให้เห็นว่าอะไรที่เรียกว่าอำมหิตและไร้เมตตา และในทันทีที่เขาพูดจบ ฟิววอวอฟิววอวอฟิววอวอ ติงห้าวอยกมือขึ้นและปล่อยลำแสงออกมาสี่สายพุ่งตรงไปยังนักสู้ที่ตรงมาหาเขา อาโกะ อุกอ ไม่นะ เออออ เสียงอุทานระคนกรีดร้องดังออกมาพร้อมกันสี่เสียง บทที่ 251 อาวุธลับพิฆาต มีดสั้นสี่เล่มพุ่งตรงไปยังเป้าหมายและโจมตีเข้าตรงจุดที่ไม่ปกคลุมด้วยเกราะอย่างน่าทึ่ง พวกเขาพยายามจะหลบแล้วแต่ก็หนีไม่พ้นฤทธิ์ของมีดบินที่เข้าสังหารพวกเขาได้ตรงจุดราวกับมีชีวิต ตุบ ร่างไร้ชีวิตร่วงลงจากหลังม้าลงสู่พื้นที่ปกคลุมด้วยหิมะ ติงห้าวอหัวเราะขึ้นก่อนจะกางมือปล่อยมีดบินออกมาอีกสี่เล่ม ฟิววอวอฟิววอวอฟิววอวอ มีดสั้นนั้นบีนวากวนในอากาศก่อนที่ร่างของศัตรูจะร่วงลงจากหลังม้าอีกสี่ร่าง ทุกหนึ่งการโจมตีล้วนมาจากมีดบินที่เปล่งประกายแสงอันเย็นเยียบอ สายฟ้าฟาดโจมตีเป้าหมายทั้งหมดในพริบตาเดียว ในที่สุดนักรบชุดดำที่เหลือก็รู้ถึงอิทธิฤทธิ์อันน่ากลัวของวิชามีดบินแล้ว เด็กหนุ่มคนนี้เชี่ยวชาญวิชามีดบินเป็นแน่แท้ หากเป็นคนธรรมดาคงไม่สามารถเลี่ยงการโจมตีนั้นได้เลย หากคนที่เหลือไม่ระมัดระวังให้ดีละก็ มีหวังได้สิ้นชีพก่อนจะเข้าถึงตัวอีกฝ่ายเป็นแน่ บนกำแพงสูงเกาหลินและชาวบ้านต่างก็เฝ้ามองดูการต่อสู้อย่างลุ้นระทึก พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าด้วยเงินเพียง15ตำลึงท่านผู้นำหมู่บ้านจะสามารถหาผู้พิทักษ์ที่มีฝีมือมากขนาดนี้ได้ ทักษะอาวุธของเขานั้นไม่ธรรมดาเลย หรือนี่จะเป็นโอกาสชนะของเรากันนะ เอาโล่ออกมา ชายหัวล้านกล่าวอย่างโกรธจัด นักรบชุดดำ8คนนำโล่เหล็กทรงกลมสีดำออกมาเพื่อป้องกันตนก่อนจะควบม้าตรงไปข้างหน้า พวกเขาคิดว่าหากสามารถเข้าประชิดตัวชายหนุ่มได้พวกเขาจะต้องชนะเป็นแน่ แกเรงอแกเรงอแกเรงอ เสียงของมีดบินปะทะเข้ากับโล่เหล็กเกิดประกายไฟวิบวับ บรรดานักรบพวกนั้นสู้ต่างรู้สึกถึงแรงปะทะบนโล่เหล็กที่ทำให้มือของพวกเขาสั่นระรัว ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยว่าวิชามีดสั้นของอีกฝ่ายจะน่ากลัวเพียงนี้ ไม่แปลกใจที่สหายอีก8คนต่างก็สิ้นชีพโดยไม่ทันได้รู้ตัว แต่ทว่า มันก็เพียงเท่านั้นล่ะ ต่อให้มีดจะแข็งแกร่งเท่าใดแต่ก็คงไม่แข็งแกร่งพอจะทำลายโล่เหล็กได้ หากเขาไม่สามารถโจมตีได้อีกก็เป็นเหมือนเสือไร้กรงเล็บ แต่ในขณะเดียวกัน ติงห้าวอถอนหายใจเบาๆ เมื่อครั้งไปสำรวจโบราณสถานหลังการสังหารชายตาเดียวและศิษย์ของสำนักแห่งดาวตก เขาได้เคล็ดวิชามากมายเกี่ยวกับอาวุธต่างๆจากสำนักแห่งดาวตกดังนั้นเมื่อกลับไปยังสำนักติงห้าวอจึงได้ทำการศึกษาวิชาเหล่านี้เพิ่มเติมจนในที่สุดก็บรรลุวิชามีดบิน แต่เขาไม่ได้ฝึกวิชานี้นานมากนัก ทำให้มีดบินของเขาสามารถเพิ่มความเร็วได้เพียงหนหรือสองหนเท่านั้น อีกทั้งมันก็เพียงสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยการรับรู้พลังปราณที่ส่งออกไป ซึ่งหากเป็นปรมาจารย์จากสำนักแห่งดาวตกแล้วล่ะก็ คนผู้นั้นคงสามารถทำได้แม้กระทั่งควบคุมมีดบินให้เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ เขายังคงต้องพัฒนาอีกมาก ดังนั้นเมื่อพวกเขาเอาโล่ออกมามีดบินของติงห้าวอจึงไร้ประโยชน์ ถึงตาเจ้าโจมตีบ้างแล้ว ติงห้าวอตบตัวม้าอสูรสิงหอมังกรม้าของเขาเบาๆ ม้าสีขาวตัวนี้มีจิตใจที่เชื่อมโยงกับติงห้าวอ ดังนั้นพวกเขาจึงคุ้นเคยกันมาก ทันทีที่ติงห้าวอสัมผัสมันมันก็เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการแทบจะทันที ว่าแล้วมันก็เงยหน้าขึ้นและตะโกนก้องคำรามลั่นออกมา ลมหายใจของมันกระจายไปทั่วเบื้องล่างของกำแพงเมือง ตูม ม้าของบรรดาพวกนักรบชุดดำไม่สามารถต้านทานพลังนั้นไหว พวกมันแข้งขาอ่อนและวิ่งหนีกระจัดกระจายไป พวกนักรบต่างพากันตกลงมาจากหลังมาล้มลุกคลุกคลานอลหม่าน ติงห้าวอที่เห็นดังนั้นจึงยกมือของตนขึ้นด้วยแววตาเป็นประกาย ก่อนมีดบินอีกสี่เล่มจะปรากฏขึ้นและแหวกว่ายฝ่าอากาศตรงไปข้างหน้า นักรบชุดดำอีกสี่คนสิ้นลมหายใจไปในฉับพลันนั้น เพียงในการต่อสู้ไม่นานบรรดานักรบมากประสบการณ์ต่างก็จบชีวิตลงถึง 13 คนจาก 30 คนพวกเขาตายอย่างรวดเร็วและหวาดกลัวจับขั้วหัวใจ หมดคราบนักรบชุดดำที่โหดเหี้ยม นี่ช่างน่ากลัวนัก มันคือการสังหารหมู่ชัดๆ คนที่เหลือไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะสามารถต้านทานอีกฝ่ายไหวไหม หรือแม้แต่จะสามารถหลบเลี่ยงวิชามีดบินที่น่ากลัวนี้ได้หรือไม่ เจ้า เป็นศิษย์จากสำนักแห่งดาวตกงั้นหรือ ชายหัวล้านกล่าวถามด้วยความหวาดกลัว ทั้งหัวเมืองเหมันแห่งนี้ผู้ที่สามารถฝึกวิชาอาวุธลับนี้ได้มักเป็นศิษย์จากสำนักแห่งดาวตกเท่านั้น ซึ่งสำนักนี้ก็ถือเป็นหนึ่งใน9สำนักใหญ่แห่งหัวเมืองเหมัน และแน่นอนว่าหมู่บ้านโลหิตมังกรนั้นไม่อาจกล้าดีมาต่อกรกับสำนักใหญ่เช่นนี้ได้ หากวันนี้แพ้ก็คงไม่เสียศักดิ์ศรีเท่าใด ถุย เจ้าน่ะสิศิษย์สารเลวจากสำนักแห่งดาวตก พวกเจ้าทั้งหมดนั่นแหละที่เป็น พวกศิษย์ของสำนักแห่งดาวตกนั้นไม่ต่างอะไรกับสวะ แต่ชายคนนี้ยังกล้าที่จะบอกว่าติงห้าวอนั้นคือพวกมัน นี่มันช่างน่าโมโหเสียจริง ว่าแล้วเขาก็เอื้อมมือไปยังเอวของตนแต่ก็ไม่พบอะไร ก่อนที่เด็กหนุ่มจะมองลงไปยังสายคาดเอวและพบว่าตนไม่เหลือมีดบินอีกแล้ว เขาไม่มีมีดแล้ว หนึ่งในนักรบเกราะดำตะโกนขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่างั้นลงจากหลังม้าไปกำจัดเขากันเถอะ ชายหัวล้านโบกดาบยักษ์ของตนขณะเดินตรงไปยังติงห้าวอพร้อมแสงสีเขียวกระพริบวิบวับรอบตัว เจ้าไม่ใช่ศิษย์จากสำนักแห่งดาวตกสินะ งั้นก็จงตายเสียเถอะ พลังลมปราณไม้ขั้นผู้ฝึกยุทธ1จุดลมปราณ ติงห้าวอมองเพียงปราดเดียวก็สามารถวัดความแข็งแกร่งของชายผู้นี้ออกแล้ว นี่เองสินะจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมดวงตาของเขาจึงมีแสงสีเขียวไม่เหมือนมนุษย์ ที่แท้แล้วเป็นผลมาจากพลังลมปราณของเขานั่นเอง แต่ดูเหมือนนะว่าเขาจะฝึกฝนมาผิดทาง มันถึงได้เป็นสีเขียวแปลกประหลาดเช่นนี้ ว่าแล้วติงห้าวอก็ก้าวลงจากหลังม้า เขาวาดมือขวาขึ้นไปในอากาศก่อนที่จะปรากฏคมดาบสลักมังกรเพลิงขึ้นหลังแสงกระพริบสีแดง เด็กหนุ่มยืนนิ่งพร้อมลมหายใจคงที่ และวางดาบเล่มยาวไว้ระดับอกก่อนที่ร่างกายจะปล่อยแสงกระพริบจางๆออกมาอากาศรอบๆนั้นเริ่มร้อนระอุเขาจ้องเขมองอไปยังชายหัวล้านก่อนที่อาภรณ์ของเขาจะสะบัดปลิวด้วยความมั่นหมายในการต่อสู้ เหตุผลที่ข้าออกจากสำนักมาก็เพื่อสั่งสมประสบการณ์การต่อสู้ และการต่อสู้นี้มีค่ามากทีเดียว มาเริ่มกันเถอะ ในขณะที่ดาบเล่มยักษ์ฟาดฟันลงติงห้าวอก็พลันหัวเราะและขยับมือทั้งสองข้างอย่างอิสระ ตูม เสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นพัดพาเอาเกล็ดน้ำแข็งกระจายไปตามแรงกระแทก ผลกระทบนั่นทำเอาติงห้าวอตัวสั่นเล็กน้อย แต่เขาไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว เด็กหนุ่มยังคงยืนหยัดต่อสู้ไม่มีเปลี่ยน บทที่ 252 ความเปลี่ยนแปลงของเจ้าแมวน้อย ชายหัวล้านราวกับถูกสายฟ้าฟาดเขาผงะถอยหลังไปหลายก้าวพร้อมกับดาบเล่มยักษ์ที่คราดกับพื้นจนเกิดประกายไฟ อีกฝ่ายถูกบีบให้ถอยไปไม่หยุดจนกระทั่งอาวุธขุดลึกลงไปฝังบนพื้น ก่อนที่ชายหัวล้านจะมีจังหวะจ้องมองไปยังติงห้าวอพร้อมรอยเลือดที่ไหลออกมาจากมุมปาก เจ้า เจ้า อยากรู้งั้นหรือว่าทำไมข้าถึงแข็งแกร่งเพียงนี้ ติงห้าวอสะบัดข้อมือเบาๆก่อนจะเป่าดาบคมสลักมังกรเพลิงในมือ ข้าเองก็ลืมบอกไปมีดบินนะแค่วิชาฝึกเล่นๆเท่านั้นอาวุธที่แท้จริงของข้าน่ะคือดาบเล่มยาวนี้ต่างหาก ชายหัวล้านดูท่าทางโกรธเกรี้ยวและสิ้นหวังในเวลาเดียวกัน บรรดาพลพรรคนักรบชุดดำที่เหลือต่างก็เบิกตากว้างยืนนิ่งงัน จัดการมันเสียเรามีกันตั้งมากมายทำไมจึงต้องไปกลัวมันกัน ชายหัวล้านตะโกนดังเขาดูจะเกรี้ยวกราดไม่น้อยเมื่อเห็นท่าทีของติงห้าวอที่ปฏิบัติกับตนราวกับคนโง่จึงได้ปลดปล่อยพลังปราณของตนออกมาอย่างบ้าคลั่งจนกระทั่งเปลวไฟสีเข้มนั้นเข้าปกคลุมร่างเขาจนสิ้น บรรดานักรบที่เหลือนั้นต่างมองหน้ากันครู่หนึ่งแต่ในที่สุดก็ตัดสินใจวิ่งตามมาพร้อมกับส่งเสียงปลุกใจดังลั่น พวกนี้ช่างดูสิ้นหวังนักแต่ก็อาจจะคิดว่าตนได้เปรียบอยู่จากจำนวนคนที่มากกว่าอีกทั้งชายหัวล้านเองก็ดูแล้วไม่น่าจะแข็งแกร่งน้อยกว่าติงห้าวอมากนักหากพิจารณาในแง่ของจำนวนและความแข็งแกร่งยังไงเสียติงห้าวอก็ต้องแพ้แน่นอน ตูม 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 ชายหัวล้านและติงห้าวอพุ่งเข้าต่อสู้กันภายในชั่วพริบตา ประกายไฟจากการปะทะของอาวุธโลหะร่วงพราวเป็นประกายราวกับฝนดาวตกโปรยปรายท่ามกลางหิมะขาว ชายหัวล้านผู้เต็มไปด้วยรอยสักน่ากลัวมากมายพุ่งเข้าหาติงห้าวออย่างแรงแต่ร่างกายของเด็กหนุ่มที่ได้รับการปะทะนั้นกลับแทบไม่ได้ขยับเลยแม้แต่น้อยเขายังคงโจมตีกลับโดยไม่มีทีท่าว่าจะสะท้านสะเทือนกับการโจมตีจากชายร่างยักษ์แม้เพียงนิด กระทั่งตอนนี้ติงห้าวอก็ยังแทบไม่ได้ขยับเท้าเลยแม้แต่เพียงก้าวเล็กๆเขาถือดาบคมด้วยมือทั้งสองข้างและโบกสะบัดด้วยท่วงท่าราวกับการร่ายรำ การโจมตีของเขาในแต่ละครั้งนั้นช่างมีพลังทำลายล้างรุนแรงน่ากลัวและทุกจังหวะมันก็เหมือนกับว่าผ่านการคำนวณมาแล้วอย่างเชี่ยวชาญเขาสามารถป้องกันการโจมตีของชายหัวล้านได้หลายต่อหลายครั้งจนชายหัวล้านต้องฟื้นเอาพลังของตนขึ้นมาใหม่ทุกครั้งไปชายหัวล้านไม่เคยรู้สึกเสียเปรียบเช่นนี้มาก่อนเขานั้นฝึกฝนทักษะการต่อสู้มาเป็นอย่างดีแต่ในตอนนี้การฝึกฝนเหล่านั้นกลับดูแสนจะไร้ประโยชน์ การต่อสู้ของชายทั้งสองก่อให้เกิดลมกระโชกแรงพัดพาเอาเม็ดทรายและก้อนกรวดบนพื้นสูงขึ้นจนนักรบชุดดำที่เหลือแทบไม่สามารถฝ่าวงล้อมเข้ามาได้ และบนกำแพงเมืองนั้นเอง เกาหลินและคนอื่นๆต่างเพิ่งได้สติขึ้นจากความตกตะลึง นี่มัน เกาหลินอึกอักด้วยความตื่นเต้น เขาไม่เคยคิดเลยว่าชายหนุ่มอ่อนโยนเช่นนี้จะเป็นผู้ครอบครองพลังอันแข็งแกร่งเช่นที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ เขานั้นสามารถทำได้แม้แต่เอาชนะนักรบในชุดเกราะดำราวกับปอกกล้วย แม้แต่กัวนู่ผู้พิทักษ์คนก่อนก็คงไม่อาจทำเช่นนี้ได้แน่ บรรดาสหายที่กอดร่างไร้วิญญาณของเกาเจี้ยนไว้ในอ้อมแขนต่างตัวสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้น ราวกับเปลวไฟแห่งความหวังได้ถูกจุดขึ้นมาในหัวใจของพวกเขาอีกครั้ง ไม่ว่าชายหนุ่มผู้ใดก็คงเคยใฝ่ฝันอยากเป็นวีรบุรุษกันทั้งนั้น และในตอนนี้ที่ติงห้าวอได้มาต่อสู้อยู่เบื้องหน้า ความฝันของพวกเขาก็ดูราวกับเป็นจริงขึ้นมา เอาเลย ฆ่าไอ้ชั่วพวกนี้เสีย ชาวบ้านบนกำแพงเมืองต่างกู่ร้องส่งเสียงให้กำลังใจ พวกเจ้า10 คนอยู่ข้างล่างช่วยข้าจัดการกับไอ้เวรนี่ ส่วนพวกที่เหลือขึ้นไปฆ่าชาวบ้านข้างบนให้หมด ชายหัวล้านนั้นออกคำสั่งกับคนของเขา เขาตั้งใจจะใช้จำนวนคนที่ได้เปรียบในการหันเหความสนใจของติงห้าวอ เพื่อให้อีกฝ่ายเสียพลังลมปราณอย่างเปล่าประโยชน์ไปเรื่อยๆ แม้จะไม่แน่ชัดนักว่าติงห้าวอเปิดได้กี่จุดชีพจร แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือพลังการฝึกฝนของเด็กหนุ่มนั้นมีพื้นฐานที่ยากจะต่อกรด้วย จึงทำให้พลังโจมตีในแต่ละครั้งของเขานั้นร้ายกาจมาก หือ แกอยากปกป้องพวกชาวบ้านหนูสกปรกนี่งั้นหรือ งั้นข้าจะให้คนไปฆ่าพวกมันให้หมด บรรดานักรบชุดเกราะดำพากันเข้าใจในความตั้งใจของเขาในทันที พวกเขารีบตรงไปยังกำแพงเมืองอย่างรวดเร็ว ติงห้าวอที่เห็นแบบนั้นเขาเองก็สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เด็กหนุ่มเปลี่ยนท่าทีอย่างเร็วรี่ เขาเข้าต่อสู้กับชายหัวล้านไปด้วยในขณะที่เตะขาออกไปเพื่อช้อนดาบยาวสองเล่มจากพวกนักรบที่ตายไปแล้วให้ลอยขึ้นไปในอากาศ แกเรงอ ดาบทั้งสองลอยขึ้นไปในอากาศและกระแทกเข้าหากันจนเกิดประกายไฟสว่างวาบ ทำให้นักรบสองคนที่พยายามกระโดดตรงไปยังกำแพงเมืองถูกดาบยาวทั้งสองเสียบทะลุเข้ากลางหัวใจและปักคาอยู่บนกำแพงน้ำแข็ง จัดการมันต่อ ชายหัวล้านโกรธจัดเขาดึงเอาพลังปราณของตนออกมาจนสิ้นกระทั่งร่างกายปกคลุมด้วยเปลวเพลิงสีเขียวก่อนจะพุ่งตรงเข้าหาติงห้าวอด้วยความรวดเร็วปานปีศาจ แกเรงอ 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 เสียงโลหะกระทบกันดังลั่น ในตอนนั้นเองที่นักรบชุดดำบางส่วนพยายามอาศัยจังหวะนี้ในการขึ้นไปยังกำแพงเมือง ชาวบ้านแย่เสียแล้ว เจ้านี่มันเลวได้ใจจริงใจจริงนะดูท่าข้าคงไม่อาจอ่อนข้อให้ได้แล้ว ติงห้าวอขมวดคิ้วและตั้งใจจะกำจัดอีกฝ่ายให้จบสิ้น แต่แล้วในตอนนั้นเอง มียอวอ เจ้าแมวน้อยที่นอนหลับอยู่บนไหล่ของติงห้าวอนั้นเหมือนจะตื่นขึ้นมาเพราะเสียงดังลั่น ก่อนจะเบิกตาโพลงขึ้น ในเวลาปกติดวงตาของเจ้าตัวน้อยจะเป็นสีของไพลินบริสุทธิ์ แต่ในตอนนี้มันกลับเป็นสีแอดงเย็นชอ เจ้าแมวน้อยอ้าปากส่งเสียงขู่อย่างไม่สบอารมณ์ แต่มันไม่ใช่เสียง เหมียอวอ อีกต่อไป แต่ว่า โฮกกกก เสียงของเจ้าแมวน้อยกลับกลายเป็นเหมือนเสียงของเสือคำรามหรือมังกร ทำให้ทั้งแผ่นดินสั่นสะเทือนไปด้วยพลังอำนาจนั้น และในตอนนั้นเองที่บางอย่างได้เกิดขึ้น ศีรษะของเจ้าแมวพลันขยายใหญ่ขึ้นราวกับพองลม ปากเล็กๆสีชมพูของมันอ้าออกเผยให้เห็นฟันคมกริบภายใน เป็นภาพที่ออกจะดูตลกเสียหน่อยเพราะร่างของมันยังมีขนาดเท่ามนุษย์เท่านั้น แต่หัวของมันกลับดูใหญ่โตจนผิดสัดส่วน ก่อนที่ชายหัวล้านจะได้ลงมือทำอะไร เขาก็รู้สึกเหมือนความมืดได้เข้าปกคลุมและไม่รู้สึกอะไรอีกเลย ช่างเป็นภาพที่น่าขนพองสยองเกล้านัก หัวใหญ่ยักษ์ของเจ้าแมวน้อยได้เขมือบชายหัวล้านเข้าไปเหลือเพียงขาสองข้างห้อยต่องแต่งออกมาจากปากของมัน ก่อนที่ในที่สุดมันจะโบกอุ้งมือของมันและกินชายหัวล้านเข้าไปทั้งตัว เมื่อชายคนนั้นหยุดนิ่งเพราะสิ้นใจในที่สุด มันก็หดศีรษะของมันกลับมาเป็นขนาดปกติ